สวัสดีครับจากร้าน Kitchenmall ครับวันนี้ผมมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องสไลด์กึ่งอัตโนมัตินะครับตัวนี้จะเป็นตัวสไลด์กึ่งอัตโนมัติสิบนิ้วนะครับหน้ากว้างตัวใบมีดของสิบนิ้วอ่ะจะอยู่ที่ประมาณเก้าเกือบสิบนิ้วครับตัวนี้เป็นตัวสไลด์กึ่งอัตโนมัติสิบสองนิ้วความกว้างของใบมีดนะครับจะอยู่ประมาณสิบเอ็ดเกือบเกือบสิบสองนิ้วครับถ้าลูกค้าเพิ่งเปิดร้านใหม่เนี่ยผมแนะนำเป็นตัวสิบนิ้วครับแต่ถ้าร้านที่ต้องการกำลังการผลิตเยอะขึ้นหรือร้านที่ใหญ่หน่อยผมแนะนำเป็นสิบสองนิ้วโอเค ต่อไปตัวนี้นะครับอันนี้เป็นเนื้อหมูที่ของผมเตรียมมาเดี๋ยวผมจะลองสาธิตการสไลด์ให้ดูครับว่าใช้งานยังไงจะเป็นจะสไลด์ตัวใช้สิบสองนิ้ว ครับผมตัวนี้จะเป็นเนื้อที่ผมแช่ฟรีซมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองสไลด์ให้ดูนะครับอันดับแรกก็คือให้เราเปิดตัวแท่นนี้ขึ้นมาครับวางเนื้อหมูลงไป แล้วก็ ใช้ตัวนี้ เกาะได้เลยครับกดลงไปนิดนึงนะครับมันจะมีเขี้ยวแหลมๆตรงนี้ครับ โอเคครับผมตัวนี้จะเป็นที่รองน้ำหนักของแท่นอีกทีหนึ่งเราแค่พอชนนะครับแล้วก็ดันตัวนี้ครับ ให้ติด เพื่อที่จะรองน้ำหนักของเนื้อหมูไม่ให้ตัวแท่นมันกระเพื่อมครับ ผมก็จะปรับระดับไว้ที่หนึ่งมิลนะครับ ผมเปิดเครื่องแล้วนะครับ จากนั้นวิธีการจับก็คือ ตรงนี้จับนะครับแล้วก็ตรงนี้สองที่ เราสไลด์ได้เลยครับ เวลาจากเราสไลด์จนมันเหลือเนื้อก้อนที่มันเหลือสั้นๆแล้วนะครับเราสามารถที่จะ เอาตัวที่ล็อกเนื้อครับ เปลี่ยนมาเป็นด้านบนแล้วล็อกกดลงไปแทนมันจะจับง่ายขึ้นกว่าครับ ส่วนสไลด์ก็เหมือนเดิมครับ ครับผมและนี่คือเนื้อสไลด์ครับที่ผมสไลด์มาจากเครื่องกึ่งอัตโนมัติสิบสองนิ้วของทางร้าน Kitchenmall ครับ ส่วนมากที่เอาไปใช้งานร้านชาบูร้านปิ้งย่างครับมั่นใจได้เลยครับว่าสินค้าของทางร้านมีคุณภาพแน่นอน ครับผม ครับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมครับหรือจะมาสั่งซื้อที่ร้านก็ได้เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดเป็นเบอร์โทรกับ Line ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับครับผมทางร้าน Kitchenmall ต้องขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ